แบกให้มันก่อน <laughs> เฮ้ยไปไหนแล้วทำบุญก่อนดิ อ๋อนึกว่าไปไหน
ทิ้งขยะ
อ๋อ
อันนี้มี
โอ้สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราจะพาไปบุกบุกอู่เพื่อนผมนะ ซึ่งเปิดสาขาใหม่คือสาขาสองนะครับ เหินฟ้าอะไหล่ยนต์นะฮะสาขาสองที่ที่ไหนวะ ที่เอ่อไซไซน้อย โอเค ผมจะซื้อของไปให้มันหน่อยนะ จะแวะซื้อว่าดูจะเป็นอะไรนะครับไปลุย เรามาให้ดูของฝากกันนะครับ นี่ ลังโค้กหนึ่งแพ็คนะครับ มาลุยต่อ สายแล้ว ปึ๊บ ร้านเติมน้ำมันครับ กดเงินแป๊บ เหินฟ้าอะไหล่ยนต์ โอเคปะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
นี่เราก็มาถึงสักทีนะครับ นี่ครับอู่เพื่อนผมนะฮะ เหินฟ้าอะไหล่ยนต์สาขาสองนะครับ สาขาหนึ่งอยู่อยู่หนองจอกนะ มีนบุรี นี่ ร้านใหญ่โตครับ ในห้องกระจกนั่นจะมีพระมาแล้ว นี่อยู่ริมถนนเลย จุดสังเกตก็คือธนาคารออมสิน ร้านส่งใหญ่อยู่ฝั่งตรงข้าม อะไรเงี้ยครับ นี่ มีคาเฟ่แบบว่าร้านอะไหล่รถนะครับ นี่ครับกำลังตักกับข้าวถวายพระไปพอดีเลยเรามาทันพอดีเลยฮะ ของกินพอดี นี่ครับ จะมีรถจอดอยู่คันหนึ่งก็เครื่อง B ครับ ฝาแดง Honda เครื่อง B อะไรวะ ดูไม่ชัด นี่นะครับ ข้างบนก็เป็นตัวเดียวกันนะ Honda เหมือนกัน นี่ครับ เจ้าของร้านเดิน เดินรับแขกอยู่ โอ้โห ซาบซึ้ง เพื่อนๆมาเยอะ ซาบซึ้ง <laughs> ครับ โอเค แล้วก็ร่วมทำบุญไปเรื่อยๆ ดูรถไปเรื่อยๆ ชิวๆ นี่มีล้อขาย ขอบสิบเจ็ด ขอบสิบแปด ที อี สามเจ็ด ซี อี ยี่สิบแปด มีหมดนะฮะ นี่พัดลมขาย พัดลมไม่ได้ขายนะครับ เป่าเฉยๆ โอเค อ่า มาถึงก็ไม่ได้คุยกับเพื่อนนะครับ พาสาวไปซิ่งก่อน เออ โอ้โห คันนี้มี header สแตนเลสทั้งเส้นนะฮะ นี่ท่อยาวไป มีพักกลางหนึ่งใบ คันนี้เขาก็ขายนะครับ ถาม ถามแล้วว่าขาย ราคาโดนใจครับ ติดต่อมาได้เลยฮะ คุยกันได้ กองเปลือย เอเปก ทับพักปลาย อันนี้อะไรวะ ไม่รู้ มีไฟท้าย เบาะ ข้างบนมีสเกิร์ตหน้าของ อาร์ สามสี่ ด้วยนะ สกายไลน์ หืม
มึงจะถ่ายอีกนานไหมเนี่ย
นี่อันนี้ครับเพื่อนที่ผมจะเอาไปใส่เอา Toyota Altis นะ ปลายท่อนะครับ เพื่อเก็บเสียงให้มันเงียบหน่อย ตอนนี้คือแบบท่อรถผมเป็นแบบว่าเป็นแป๊บอยู่อะเอาอะไรดีพี่ <laughs> หัวเกียร์สวยนะหัวเกียร์ เออ นี่เบาะเดิมมาเลยอ่ะ เบาะเดิมมันก็สวยอยู่แล้วนะ ดูนั่งสบายอ่ะ อืม เออขาสลูปคันนี้มีสลูปไหมคันแดงมีสลูปโอ้หน้าปัดขาวอ่ะ เนี่ยได้ไปใส่รถอย่างเงี้ย อืมสวย คือเป็ดเดิมมันนะพี่ผมว่า เดิมโรงงานนะ เข้า นี่ครับล้อมูเก้นนะ
อันนี้มีสลูป
โอ้โห ราคากำลังขึ้นเลยครับตอนนี้ นี่กระจกข้าง Skyline Skyline ตัวไหนไม่รู้ แต่มันก็ยังพอมีอะไรมามั่งนะ ฝาครอบเครื่อง Honda VTEC
And I'm getting mighty tired of your trifling ways
นี่ครับ
and of listening to that jackass Bray.
ท่อ ท่อนี่เป็นกระตัก
For all time's sake. As time goes by.
แบกให้มันก่อน
โอ้โห
แล้วมอบดิ ดูดิหนักไอ้สัตว์
อ่ะรับมอบ
ขอบใจมาก
โอ้เต็ม
ไม่ฝากฝากขายด้วยที่ร้านตู้เต็ม
อ๋อ
นี่แบบติดเตาหมูกระทะ เรียบ คือผมมาดูหกเหลี่ยมด้วยนะเจอพอดีครับหกเหลี่ยมที่แบบว่าจะเอาไปไขแฮนด์มอไซค์นะมันหลวม อ๋อมีพัดลมนี่ด้วย อ๋อ พลาสติกมาก ทำไมทำไมแม็กกูตลกจังวะ <laughs> อ่ะครับนี่ฮะนี่ฮะผมเอาเตาหมูกระทะนะตอนนี้ลุงเขากำลังแบบว่าทดสอบความร้อนให้อยู่นะครับ ว่ามันเอาไปใช้ได้ไหม นี่ตอนนี้ก็เราก็แสดงความยินดีกับเพื่อนไปแล้วนะฝากร้านเพื่อนไปด้วยนะครับชื่อร้านเอ่อเหินฟ้าอะไหล่ยนต์สาขาสองนะครับอยู่ไซน้อยนะครับหรือว่าทักเพจไปได้เลยนะฮะ ฝากด้วยครับผมขอตัวไปช้อปปิ้งที่ Global ก่อน Global นี่ หาของตกแต่งร้านนะครับไว้เจอใหม่ อี พี หน้าครับบ๊ายบาย
As time goes by. It's been a long time. For all time's sake.
I don't know what you mean, Miss Elsa.
For all time's sake.